โอ้โห เก่งจังเลย เอ็กอีก เอ็กอีกครับ เอ็กให้ครบ 10 ครั้งลูก ครั้งที่สองเร็ว ครั้งที่สองครับ เอ็กครั้งที่สองเร็ว เก่งๆ คนเก่งเลย เอ็กเอ็ก โอเค เก่งมาก ครั้งที่สามครับ อ่ะ เอ็กให้แม่ฟังเยอะๆ เลย ครั้งที่สามครับ เร็วๆ คนเก่ง เอ็กอีก เอ็กอีก เดี๋ยวแม่ให้รางวัล ครั้งที่สามเร็ว ครั้งที่สาม เอ็กครั้งที่สามครับ คนเก่ง โอ้โห เยี่ยมมาก เก่งมากลูก ครั้งที่สี่ครับ ครั้งที่สี่ เอ็กอีกครับ ครั้งที่สี่ครับ คนเก่ง โอ้โห เก่งมาก ครั้งที่ห้าครับ ครั้งที่ห้ามา ครั้งที่ห้าลุกมา ไปไหน ไข่หวาน มา หนีไปไหนแล้วลูก อะไร ครั้งที่ห้ายังเลย เร็วๆ เร็ว มาครั้งที่ห้าก่อน มา ไข่หวาน มา มา เดี๋ยวแม่เอาข้าวให้ มาครั้งที่ห้าก่อนเร็ว มา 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 มาเร็ว อันนี้แม่เอาข้าวให้จริงๆ ด้วย เร็วๆ เมื่อกี้แม่เอาให้ทิ้งแล้วไง มาเร็ว ไข่หวานครับ ครั้งที่ห้าเร็ว เอ็กเร็ว ครั้งที่ห้าเร็ว อันนี้ ครั้งที่ห้าใช่ไหม ไปเอ็กไกลจังเลย อ่ะเร็ว เอ็กครั้งที่ห้าเร็ว เอ็ก เร็ว ครั้งที่ห้าเร็ว เร็วๆ ไข่หวาน เอ็กเอ็กเร็ว ไม่ต้องเขิน โอ้โห เก่งมากเลย มานี่ มานี่เร็ว มานี่เร็ว มาเอารางวัลเร็ว มาเร็วๆ เร็วๆ มาเอารางวัลเร็ว โอ้ โอ้ กาแฟเหรอลูก อ่ะ กาแฟมัม กาแฟมัมมัมครับ กาแฟมัมมัมครับ ด้วย โอ้โห แม่ถ่ายไม่ทัน มาอีกเร็ว มาอีก มาทางนี้เร็ว มาเอ็กใกล้ๆ สิ ไปเอ็กทำไมไกลจังเลย ไข่หวาน มาเอ็กใกล้ๆ เร็ว หนูแอบเอ็กครั้งที่หกใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย มา มา มาเอ็กอีกเร็ว อ่ะเร็ว ให้ครบ 10 เร็ว เร็วๆ เร็วๆ เร็ว เอ็กอีก เอ็กอีก เอ็กอีกเร็ว ครั้งที่เจ็ดให้แม่ฟัง เมื่อกี้ครั้งที่หกแม่ถ่ายไม่ทัน เอาไปละ หนีละ ไปละ ไปละ <laughs> อย่างเร็วเลย <laughs> ไปไหนลูก โอ้โห วิ่งไปหาสาวแน่เลย วิ่งไปหาสาวแน่เลย โน่นโน่นโน่น วิ่งไปหาสาวละ